บาสเกตบอลไทยแลนด์ซุปเปอร์ลีกในนัดรีสตาร์ทนะครับหลังจากหยุดการแข่งขันมาตั้งแต่เดือนมีนาคม วันนี้สโมสรไฮเทคครับเอาชนะดังกิ้นแรปเตอร์คว้าแชมป์ไปครองนะครับด้วยคะแนนห่างกัน สิบ แต้ม โดยรายการนี้อนุญาตให้ใช้ผู้เล่นต่างชาตินะครับแต่ต้องเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เดินทางออกจากประเทศไทย นับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ หลังจากหยุดการแข่งขันจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับและเริ่มการแข่งขันรอบเพลย์ออฟ สี่ ทีมสุดท้ายระบบปิดตั้งแต่วันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม โดยใช้ผู้เล่นไทยกับนักกีฬาต่างชาติที่ไม่ได้เดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่มีการแพร่ระบาดนะครับและก็มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนลงสนามด้วย เกมรอบชิงชนะเลิศนะครับเกมที่ สอง ระหว่างไฮเทคในชุดสีน้ำเงินเจอกับดังกิ้นแรปเตอร์ในชุดสีแดง เกมแรกเนี่ยไฮเทคชนะไปก่อนนะครับ แปดสิบสี่ต่อหกสิบสาม สองควอเตอร์แรกทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกครับแรปเตอร์ได้เฟเดริกลีโจนนะครับผู้เล่นลูกครึ่งไทยสหรัฐไล่ยิงวงนอก แต่ว่าต้านเกมสวนกลับของไฮเทคที่มีคริสชาวผู้เล่นสหรัฐกับชนาทิพย์จักรวาลไม่ไหวครับและก็ตามไปก่อนนะครับ สี่สิบต่อสามสิบห้า ส่วนสองควอเตอร์สุดท้ายไฮเทคยังคงเดินหน้าทำแต้มรักษาระยะห่าง แม้ว่าช่วงท้ายแรปเตอร์พยายามส่องไกลสามแต้มครับแต่ว่าไล่ไม่ทัน สุดท้ายไฮเทคปิดเกมเอาชนะไป เจ็ดสิบต่อหกสิบ ไฮเทคนะครับ คว้าแชมป์รับเงินไป หนึ่งล้านสองแสนบาท ส่วนอาร์มณัฐการเมืองบุญผู้เล่นของไฮเทครับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า เอ็ม วี พี ในปีนี้ หลังการแข่งขันนายกสมาคมบาสเกตบอลอาชีพไทยพอใจกับมาตรการที่วางเอาไว้ครับและพร้อมเดินหน้าจัดการแข่งขันบาสเกตบอลไทยแลนด์ลีกในสัปดาห์หน้า
กับสโมสรที่ร่วมแข่งขันเนี่ย ในส่วนหนึ่งเนี่ยกลับประเทศไม่ได้ พักพำนักอยู่ในประเทศไทย ซึ่งบางคนก็อ้วนเลยนะฮะไม่นะต่างชาติเนี่ยอ้วนไปเลยเพราะอะไรซ้อมก็ซ้อมไม่ได้ เล่นก็เล่นไม่ได้นะครับ ดังนั้นพอเปิดช่องมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากให้เราทำการแข่งขันต่อเพื่อจะให้จบฤดูกาลไปนะครับ สำหรับมาตรการต่างๆ เลยตรงนี้ผมคิดว่ามันก็เหมาะสมในสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วเราก็คิดว่าจะนำมาตรการตรงนี้ ไปทำต่อนะหรือนำต่อในส่วนของรายการแข่งขัน Thailand Basketball League
ก็ไม่คิดว่าจะได้ครับพี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับก็ขอบคุณในทีมขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณรายการนี้ด้วยที่ให้โอกาส
รู้สึกไงบ้างที่เป็นนักกีฬาแล้วต้องเจอโควิดครั้งแรกแบบนี้
ก็ ก็รู้สึกว่ามันมันเสียดายพี่สามเดือนคือนักกีฬามันก็แบบมันไม่มีอะไรทำอ่ะพี่นะก็คือแต่บางคนก็ดูแลร่างกายแต่ส่วนเออส่วนตัวผมอะก็คือผมก็ดูแลร่างกายทำร่างกายมาตลอดครับผม
อืมช่วงที่สามเดือนดูแลตัวเองยังไง
ใช่ครับก็คือรายการนี้ก็คือพร้อมรายการต่อไปก็พร้อมนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ฟิต
ไปดูเกมชิงที่สามกันบ้างนะครับอาร์รอยจากสิงคโปร์เจอกับหลวงพระบางจากสปป.ลาวในชุดสีฟ้า ปรากฏว่าสองพี่น้องโมฮัมเหม็ดและก็อิบราฮิมดาบีนะครับสัญชาติมาลีแต่เติบโตในไทยไล่กดเอาชนะไป แปดสิบสองต่อห้าสิบสาม นะครับสำหรับบาสเกตบอลไทยแลนด์ลีกปีนี้นะครับก็คือรายการต่อไปนะครับมีสิบทีมเข้าแข่งขันเปิดฉากวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมที่สนามทุ่งครุแข่งขันระบบปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไป และก็วางตารางให้จบการแข่งขันภายในเดือนกันยายนนี้ครับ จากนั้นไปดูรักบี้นะครับที่ถือว่าเป็นกีฬาที่มีการปะทะและใช้ผู้เล่นจำนวนมาก